แม้ว่ารัฐบาลภายใต้การนำของคุณอนุทินชาญวีรกูลนะคะจะยังไม่มีการประกาศนโยบายอย่างเป็นทางการนะคะแต่ว่าก็เริ่มมีหลาย ๆ นโยบายหลุดออกมาแล้วนะคะโดยเฉพาะการจะนำมาตรการคนละครึ่งนำมาใช้อีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งมาตรการนี้นะคะสาเหตุที่นำมาใช้เพราะว่า 1 สามารถใช้ได้เร็วค่ะประชาชนคุ้นเคยอยู่แล้วนะคะ2นะคะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้จริงค่ะและที่สำคัญระบบต่างๆพร้อมหมดแล้วนั่นเองนะคะแต่ว่าการนำนโยบายนี้มาใช้นะคะไม่ใช่เพียงกระตุ้นให้คนใช้เงินมากยิ่งขึ้นนะคะแต่ยังหมายถึงการปฏิรูประบบภาษีโดยการดึงพ่อค้าแม่ค้าเข้ามาอยู่ในระบบมากขึ้นอีกด้วยค่ะนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติรองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเปิดเผยว่าได้มีการหารือกับกระทรวงการคลังเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะโดยโครงการคนละครึ่งนะคะมีความพร้อมในการปฏิบัติจริงและปัจจุบันก็มีงบประมาณของปี 2568 ราว 25,000 ล้านบาทนะคะที่รอการผลักดันสู่ระบบเศรษฐกิจแต่ถ้ากรณีงบไม่พอนะคะก็สามารถโยกงบประมาณปี 2569 มาใช้ได้ค่ะซึ่งหลังจากนี้นะคะจะมีการประกาศนโยบายของรัฐบาลชัดเจนและคาดว่าในการประชุมครม.ครั้งที่ 2 ก็จะสามารถอนุมัติโครงการนี้ได้ค่ะสาเหตุสำคัญที่รัฐบาลนำโครงการคนละครึ่งมาใช้เป็นนโยบายแรกๆนะคะเนื่องจากว่าเงื่อนไขของโครงการนี้จะมีการบังคับให้คนจับจ่ายใช้สอยทุกวันค่ะเพราะว่าจะหมดเขตวันต่อวันใช่ไหมคะซึ่งถือเป็นนกลไกที่มีประสิทธิภาพในระบบเศรษฐกิจแต่รายละเอียดในเรื่องของผู้ได้รับสิทธิ์และเงื่อนไขในการรับบริการต่างๆก็ต้องรอความชัดเจนหลังจากนี้ค่ะไม่เพียงแต่ผู้ใช้งานที่เป็นผู้บริโภคหรือว่าลูกค้าเท่านั้นนะคะที่จะมีกำลังซื้อมากขึ้นจากโครงการนี้แต่ยังส่งผลดีต่อการเก็บภาษีของรัฐบาลค่ะเนื่องจากพ่อค้าแม่ค้าจะเข้ามาอยู่ในโครงการเพิ่มมากขึ้นค่ะและจะกลายเป็นกลุ่มคนที่เข้ามาอยู่ในระบบการเสียภาษีให้กับรัฐบาลเพิ่มซึ่งขณะนี้เองหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็พยายามที่จะสื่อสารว่าการเข้ามาอยู่ในระบบของพ่อค้าแม่ค้านะคะจะไม่ถูกเรียกเก็บภาษีย้อนหลังแต่จะถูกเรียกเก็บภาษีเงินได้ปัจจุบันและอนาคตที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะซึ่งก็ต้องรอติดตามนะคะว่าหลังจากนี้จะมีความชัดเจนออกมาในรูปแบบใดหรือจะมีการจูงใจด้วยสิทธิประโยชน์ใดเพิ่มเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้ค้าให้เข้ามาอยู่ในระบบผ่านโครงการนี้มากขึ้นค่ะ
เลือกบรรจุภัณฑ์เลือกโกร เพราะเราจะโตไปด้วยกัน